ผมขอพูดในเรื่องของสถิติที่หลายคนจับตามองกันก่อนครับขนลุกสู้เลย เหลือจะเชื่อเอาฝั่งไทยของเราก่อนนะ ชัชชุอร โมกศรีเนี่ยทำได้ ยี่สิบเก้า แต้มเป็น top score ของฝั่งไทยนะครับอันดับสองเป็นพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะ ยี่สิบสอง แต้ม แล้วก็เพียวอัจฉราพร สิบเจ็ด แต้มครับคุณผู้ชม แต่ว่าของฝั่งเวียดนามบ้าไปแล้วครับคุณผู้ชม ตู้เย็นคนเดียว สี่สิบเอ็ด แต้ม โอ้โห นี่คือความแตกต่างของเกมนี้ครับ นี่คือความขี้โกงของโลกวอลเลย์บอลเลยก็ว่าได้ครับ แล้วคนที่ระดับสองเนี่ยห่างกันเกือบครึ่งนะ วิธีหนูเกวียดได้ สิบแปด แต้ม ตู้เย็น สี่สิบเอ็ด แต้ม บ้าบอคอยพอกมากครับคุณผู้ชม โอ้โห ต้องประนามครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลต่างๆนะครับ Best Outside Hitter เนี่ยเป็นสองนักกีฬาจากไทยนะ ชัชชุอร โมกศรีกับอัจฉราพร คงยศ Best Opposite Spiker ครับ ตู้เย็นครับ ได้รางวัลนี้ Best Middle Block เป็นของดินทิตาเกียนนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยได้รางวัล Best Middle Blocker เหมือนกันกากาเต้นะครับ แล้วก็มี Best Setter เป็นเดกุสมาน Best Libero ครับปิยะนุช แป้นน้อยนะครับ แล้วก็ผู้เล่นทรงคุณค่าประจำรายการครับชัชชุอร โมกศรีครับ ก็ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมที่ดราม่าสุดๆนะครับดราม่าโคตรๆเกมหนึ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับสำหรับเกมที่ไทยลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ ซี วี League สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเวียดนามเป็นเจ้าภาพนะครับ ก่อนเกมการแข่งขันผมเชื่อว่าไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าไทยเราเนี่ยจะต้องมาอยู่ในจุดที่ต้องสู้กับเขาถึง ห้า เซตนะครับเพราะว่าฟอร์มใน สอง เกมแรกเนี่ยทั้งเอาชนะฟิลิปปินส์แบบห่างชนะอินโดแบบห่างเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมาสู้กับเขาขนาดนี้ครับแต่กลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหการเจอกับเวียดนามที่ไม่ได้ใช้โฟร์ทีเป็นหลักด้วยนะครับใช้ตู้เย็นครับแต่เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเราเอาตัวรอดตรงนี้ได้เวียดนามก็ยังคงติดอยู่ว่าเขายังสู้เราไม่ได้นะคือตู้เย็นนี่เซ็งจัดเลยแต่อย่างที่ผมบอกว่าผมคิดนะว่าเกมนี้เราน่าจะน่าเกลียดสุดคือหนึ่งต่อสามนะครับแล้วก็ออกสตาร์ทเซตแรกมาเนี่ยพอเอาชนะเอ่อยี่สิบห้า สิบแปดเนี่ยผมคิดในใจว่าเออมันก็โอเคแต่ถ้าใครที่ดูเซตแรกก็จะรู้ว่าเรานำห่างมากนะครับแต่ว่าโอ้โหโดนไล่ตีตื้นมานะนะมาจบที่ยี่สิบห้า สิบแปดแต่เซตที่สองกับเซตที่สามเนี่ยถือว่าพะโล้ของจริงครับเพราะว่าอยู่ดีๆเวียดนามก็กลับมาแบบโอ้โหเหลือเชื่อกลับมาแบบไม่บรรยะบรรยังกลับมาแบบเป็นจรวดเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่านะเวียดนามมาปาดในช่วงของการดิวกับเราในเซตที่สองนะครับ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด ครับคุณผู้ชมผมก็ยังคิดในใจว่าเราเนี่ยไม่น่าจะเป็นรองเยอะเท่าไหร่เราเนี่ยน่าจะพอไปวัดไปวากับเขาได้นะครับยังสู้ได้อยู่อู้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆครับเกมไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับมันกลับกลายว่าเวียดนามเนี่ย มั่นใจขึ้นมาอีกครับในเซตที่สามเนี่ยสู้แล้วก็บู๊ขึ้นมานะครับจนเอาชนะเราได้อีกรอบหนึ่งครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับแล้วมันกลายเป็นสถิติที่ผมเองเนี่ยไม่อยากจะจำ นะครับตามข้อมูลที่ออกมาอ้างอิงตลอดการเจอกับเวียดนาม ไทยเนี่ยไม่เคยเสียเกินสองเซตนะครับ แล้วเราเสียเกินสองเซตภายใต้การคุมทัพของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับ แล้วสถิติก็ประเดประดังเข้ามาภาพในหัวที่เราเคยแพ้นะครับให้กับเขมรต่างๆมันมาหมดมันเครียดหมดเป็นสถิติที่ไม่น่าจดจำทั้งนั้นนะครับ นะแล้วก็ โอ้โหเป็นเกมเป็นเกมที่ยากโคตรๆนะครับแล้วก็พอ มาเล่นกันในเซตที่สี่ซึ่งเป็นไฟบังคับเพราะอย่างที่บอกว่าพอเราเสียเซตเนี่ยนะเราไม่มีทางเลือกอื่นครับเราต้องพยายามนะครับ เอาชนะให้ได้เพื่อเป็นการต่อลมหายใจของเรานะครับเพื่อไปลุยในเซตที่ห้า ซึ่งเซตที่สี่เนี่ยกว่าจะเอาชนะได้นะคุณผู้ชมคุณฟัง โอ้โห ต้องลากกันยาวไปถึงปลายเซตนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับเสมอกันสองต่อสองเนี่ย ผมคิดในใจแบบเปิดกว้างๆนะครับคุณผู้ชมว่า อย่างไรก็ดีเสีย นะครับ เรามีประสบการณ์มากกว่านะครับแม้ว่าคู่ต่อสู้วันนี้จะมาดีเกมรับเหนียวนะครับเกมเคาน์เตอร์ดีจังหวะการขึ้นตบของตู้เย็นเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับ top score ในเกมนี้แน่นอนเดี๋ยวผมรอคะแนนแป๊บนึงคะแนนตู้เย็นจะออกมาเท่าไหร่ แต่ โอ้โหเซตห้าก็บีบหัวใจนี่ครับบีบหัวใจโคตรๆเพราะว่า แลกกันไปอ่ะเดี๋ยวเรานำเดี๋ยวเขานำแล้วก็ตีเสมอแลกกันอยู่เงี้ย ผมคิดว่าโมเมนตัมของเราเนี่ย คือต้องหยุดตู้เย็นให้ได้ก่อนนะครับผมว่าอย่างหนึ่งของทีมที่ ไม่ไม่ไม่เคยแบบ จะต้องเจอไม่เคยชนะเราอ่ะมันจะเจอความเก่งแบบนี้ในใจเขาก็ต้องคิดในใจว่าเฮ้ย จะชนะไทยได้ยังไงวะอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆเวียดนามเนี่ยมาหลุดเอาในช่วงท้ายนะครับ มาหลุดในช่วงท้ายก็คือฟอร์มหลุดไปนะครับพอเวียดนามฟอร์มหลุดไปก็เลยโดนเราเนี่ยปาดเอาชนะไปได้นะครับสิบห้าต่อสิบสาม ถือเป็นชัยชนะที่ผมพูดเลยนะครับคุณผู้ชมว่า ไม่ประทับใจ ไม่มีความสุขนะครับไม่ดีซะเลยนะครับไม่ได้เลย <laughs> คือไม่ได้อารมณ์เลยอ่ะอันนี้ผมบอกนะผมไม่ประทับใจทั้งเรื่องของผลงานของการทำทีมของโค้ชอยู่แล้วนะครับว่า มันไม่ได้อ่ะคือเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับส่วนหนึ่งหลายคนบอกว่าโอ้โหใครจะไปเบรกตู้เย็นอยู่แต่ก็ยังบอกว่าวันนี้ เวียดนามพักโฟทีนะฮะช่วงยาวๆเนี่ยแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ไงเราเราคือเขาพักโฟทีแต่ตู้เย็นมาแม่งก็เสือกดีอีกตู้เย็นมาเนี่ยคือตบเป็นแต้มตบเป็นแต้มอยู่งั้นอ่ะคือผมพูดเลยว่าโอ้โหมันแบบ มันเกินมันเกินจะเยียวยามันเกินจะแบบ มันเกินจะแบบจะพูดมันเกินจะแบบจะแบบไม่จะพูดยังไงอ่ะคือ จะบอกว่าเราเล่นไม่ดีไหมก็ส่วนหนึ่งแล้วบอกว่าเขาเล่นดีไหมก็ส่วนหนึ่งแต่หลักๆอ่ะความแตกต่างข้อแรกที่ผมเห็นนะ ตู้เย็นเอาจริง ตู้เย็นในเกมนี้เนี่ยเป็นนักกีฬาที่ ลงมาแล้วสร้าง ความหนักใจให้กับ แนวรับของสาวไทยได้เยอะ เปอร์เซ็นต์การตบของตู้เย็นมันสูงมากนะครับคือมันเป็นความแตกต่างของเกมอะ ลองนึกภาพดูถ้าเวียดนามเกมนี้ไม่มีตู้เย็นนะนะครับก็ก็ก็คงจะยากที่จะแบบมาเบียดเราขนาดนี้ แต่พอเวียดนามเนี่ยคิดอะไรไม่ออกบอกตู้เย็นนะครับตั้งให้ตู้เย็นเซตให้ตู้เย็นเนี่ย เฮ้ยมันกลายว่าโอ้โหทุกอย่างมันเป็นไปทางเขาหมดเลยเขามาได้ดีเขาแบบโอ้โหซัดใส่เราตบเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างแล้ว เดี๋ยวผมรอคะแนนตู้เย็นอยู่นะครับใครรู้คะแนนบอกผมหน่อยนะผมพยายามหาคะแนนอยู่ว่าตู้เย็นแม่งตบไปเท่าไหร่เนี่ย นะผมบอกเลยว่าผมว่าตู้เย็นเกมเนี้ย เกือบแตะหลัก สามสิบถึงยี่สิบ ลูกนะครับตู้เย็นเกมเนี้ยมันเกินไปนะครับมันเกินไปซึ่ง ผมเนี่ยยืนยันมาอยู่แล้วนะครับว่าไทยเราเนี่ยต้องเอาเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะเกี่ยวกับเคสนี้เพราะว่านี่อาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้รับผลกระทบจากตู้เย็นแบบเต็มๆในการเจอกันนะครับซึ่ง อันนี้ต้องต้องพิจารณาให้ดีเพราะตอนนี้ทั่วโลกใครเจอเวียดนามเนี่ยบ่นยับว่าโอ้โหรับมือไม่ได้มันเกินไปนะอันนี้ข้อแรกนะ ข้อที่สอง วันนี้ไทยเล่นต่ำกว่ามาตรฐานนะครับชัวร์ๆต่ำกว่ามาตรฐานที่นี้ก็คือเกมรุกก็พื้นๆเกมรับก็พื้นๆนะครับเพราะดูจากสถิติดูจากข้อมูลแล้วเนี่ย ทีมเรายังไม่มีอะไรที่โดดเด่นในเกมนี้นอกจากประสบการณ์และ performance ที่สูงกว่าคู่ต่อสู้นะครับความต่างของเวียดนามคือตู้เย็นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานมากเลยครับเล่นได้ต่ำแบบต่ำมากเลยอะคือต่ำจนไม่รู้จะพูดยังไงแบบไม่รู้จะบอกไงว่าเฮ้ยเราเล่นได้ดีกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ ข้อที่สามนะครับต้องพูดเลยว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่แฟนวอลเลย์บอลไทยหลายท่านแอบเป็นห่วงนะครับมันเริ่มสะท้อนภาพให้เห็นมาแล้วนะครับ เพราะว่านะ สิ่งที่ทำให้ วอลเลย์บอลของเราตกลงไปเยอะก็คือการเปลี่ยนโค้ชแล้วไม่คลิกอันนี้ต้องพูดต้องพูดกันตรงๆนะว่าเกมนี้โค้ชยะ อยู่ในสถานการณ์ที่หลายคนเป็นห่วงตอนแรกหลายท่านนะพิมพ์ก็มาบอกบิ๊กแชมป์เป็นห่วงมากกลัวเราจะเป็นรองเวียดนามผมคิดในใจผมไม่น่ายากนะนักกีฬาเราก็พอไปได้แต่คราวนี้มันเริ่มเห็นภาพชัดว่าโค้ชมีส่วนมากกับทีมชุดนี้เพราะว่าความสามารถมันมันต่างกันแบบคนละเรื่องคนละเวคนละแนวนะครับมันต่างกันเยอะจริงๆอันนี้ต้องยอมรับถึงหน้าฉากที่ตรงไปตรงมาสำหรับมุมเรานะว่า ถ้าเรามีโค้ชที่มือไม่ถึงเนี่ยต่อให้เป็นเล่นระดับไหนก็เป็นลูกไล่เขา วี เอ็น แอล เนี่ยเห็นภาพชัดมากว่าเราเสียโอกาสทองในการไปเล่นโอลิมปิกตั้งแต่สัปดาห์แรกซึ่งผมก็พูดย้ำมาโดยตลอดว่า มันเป็นแบบนี้ฮะ แต่ว่าวันนี้ ซี วี League มันเห็นภาพชัดหนักขึ้นไปอีกครับว่าไทยเราเนี่ยเป็นรองมากนะครับในสถานการณ์ที่เกมมันคู่คี่สูสีขนาดนี้แล้วก็เหมือนที่ทางสมาคมได้ประกาศไว้อย่างชัดเจนว่ากำลังพิจารณาอยู่ดังนั้นต้องเร่งเครื่องเลยครับทีมงานของโค้ชออสทีมงานของสมาคมเนี่ยจะทำอะไรต้องรีบทำเลยครับมิฉะนั้นเนี่ย ลากไปยาวๆ มันอาจจะส่งผลต่อภาพรวมทีมเราคือผมไม่ได้พูดถึงปัญหานักกีฬานะคือนักกีฬาเนี่ยโค้ชใหม่มาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขากองเองคนไหนได้ไม่ได้คนไหนฟอร์มหล่นคนไหนฟอร์มตกอันนี้คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเรายังยืนระบบนี้อยู่เนี่ยเราเห็นชัด เราเห็นชัดว่า เราเป็นรองเยอะนะอันนี้ชัดเจนเลยนะครับประเด็นหนึ่งที่ผมเข้าใจได้ อีกข้อหนึ่งอันนี้ขอพูดแบบตรงๆเลยนะ ผมว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ใสสะอาดไม่บริสุทธิ์เท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของการตัดสินนะครับใครเห็นด้วยบอกกดหนึ่งมาหน่อย ผมว่าการตัดสินไม่โอเคไม่โอเคมากๆหลายเกม ทั้งอุปกรณ์ขัดข้อง การตัดสินเชื่องช้านะครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดนี่เห็นชัดเลย ตีบอลลงแต่ไปเช็คทัช มันใช่เหรอฮะ ตีบอลลงก็ต้องไปเช็คอินกับเอาท์ก่อนถูกป่ะ อันนี้เห็นภาพชัดนะครับว่า ความความคิดไม่ได้การตัดสินแบบนี้ไม่ได้หรือผู้ตัดสินตัดสินไปแล้วนะครับผู้ตัดสินอยู่บนนั้นภาพชัดว่าสุดท้ายผู้ตัดสินชี้ขาดมันก็ต้องเป็นแบบนั้น หลายครั้งหลายคราวที่ดูเหมือนว่า มันอาจจะคำตัดสินอาจจะเข้าทางเราเพราะเราอะ ยอมเราอะไม่ได้ยอมเราอยู่ในแบบนี้เราเคี่ยวกว่าเราเจอกับสถานการณ์แบบนี้บ่อยสถานการณ์ห้าสิบ ห้าสิบแบบนี้เราเคี่ยวโชคดีที่เราสามารถพลิกสถานการณ์มามาเช็คได้ว่าบอลอินเอาท์ก่อนนะครับเราก็เลยกลับมาได้นะครับลองคิดดูถ้าเป็นสภาพทีมอื่นที่เข้าชิงแบบนี้แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ผู้ตัดสินเป่าแล้วก็ยังไม่เชื่อใจกันมันแบบมีการแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนี้กรรมการเนี่ยมีส่วนมากๆเลยที่ผมเห็นแบบชัดเจนนะครับอันนี้คืออีกข้อหนึ่งที่ต้องให้พูดแล้วก็ให้ มีการบอกว่ามันต้องมันต้องเป็นยังไงมันต้องทำยังไงแล้วอีกข้อหนึ่งที่ผมเน้นย้ำเลยนะว่าโคตรสำคัญ มากๆนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าหลายท่านเนี่ยแอบเป็นห่วงว่าทีมชุดนี้เนี่ยมาทำไมไม่เอาดาวรุ่งมาวันนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเราอาจเจอกับฟิลิปปินส์กับอินโดอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่แต่วันนี้วอลเลย์บอลในย่านอาเซียนเนี่ยนะครับเพลี่ยงพล้ำกันแค่เดินหมากพลาดแค่ไทยเปลี่ยนโค้ชผิดเนี่ยเดินหมากพลาดเนี่ยเราร่วงฮวบไปแล้วนะครับเราร่วงฮวบไปแล้วนะแค่ไทยเปลี่ยนโค้ชผิดเราร่วงฮวบไปแล้ว ไม่แปลกที่เราต้องยืนชุดใหญ่ไปแข่งกับเขาว่า ถ้าวันนี้นึกภาพไม่ออกถ้าเราจัดชุดอาจจะเป็นยูยี่สิบสามหรือชุดผสมไปเนี่ย โดนแน่โดนแน่ครับโดนแน่ ซึ่งก็มาวิเคราะห์อนาคตต่อจากนี้คงต้องทนดูไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะอันนี้พูดตรงต้องทนดูไปอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพซึ่งผมว่าไม่น่ามีปัญหา น่าจะเป็นโอกาสของไทยแล้วก็ต้องมาดูว่า ทางเวียดนามจัดเต็มแบบนี้ไหมเพราะว่าวันนี้เวียดนามเขาตัดเต็มสุดนะครับแล้วก็ผมบอกอย่างชัดเจนนะว่า ยังไงก็ตามไม่ว่าผลที่เกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยนะครับผมเชื่อว่าเราแชมป์แน่ๆนะอาจจะประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเนาะเหลือให้คู่แข่งเขาหน่อย แต่ว่าสิ่งที่เราทำอย่างแรกคือต้องเปลี่ยนต้องปรับ โดยเฉพาะเรื่องโค้ชนะครับแล้วคัดกรองใหม่วันนี้เนี่ย พูดโค้ชอย่างเดียวก็ก็ไม่ได้ มันต้องปรับทั้งเรื่องระบบการเล่นเพราะว่าจุดแข็งจุดแกร่งที่เคยเป็นของเราการเล่นที่มีระบบมีมาตรฐานเนี่ยวันนี้มันมันไม่เหมือนเดิมครับเราคนเราดูเราก็รู้ได้ว่ามันไม่เหมือนเดิมโดยเฉพาะวันนี้วันนี้เราเจอบททดสอบใหญ่เลยเหมือนไปเล่นที่ต่างแดนแล้วก็ เรียกว่า จังหวะต่างๆที่มันควรจะเป็นของเราที่มันควรจะได้เปรียบอ่ะมันไม่ได้เปรียบไงมันก็เลยกลายว่าพอเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกได้ทันทีว่าโอ้โห เราต้องเร่งเครื่องนะเราจะปล่อยให้มาแบบหลุดจังหวะแบบนี้ไม่ได้นะเราต้องพยายาม หาโมเมนตัมของเราให้มันดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็พยายามนะครับทำคิดไวทำไวทำให้เร็วนะครับแล้วก็ ทำให้มันแบบดีขึ้นอ่ะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหมาจุดนี้แล้วก็ยังยากอยู่นะแล้วก็นี่ผมเห็นอยู่นะเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนผู้เล่นที่แย่ๆออกแล้วก็เอาดาวรุ่งมาอ่ะใช่ตรงประเด็นอันนี้ชัดเจนเปลี่ยนโค้ชปรับผู้เล่นใหม่กรองใหม่ว่าคนไหนยังเล่นได้บ้างนะครับเล่นคนไหนอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยฟอร์มตกไปแล้วเนี่ยปรับได้ปรับใหม่นะครับแล้วก็ว่ากันอีกทีอันนี้ว่าตรงๆส่วนผลงานในสัปดาห์สองเนี่ยถ้าผมตั้งเป้านะเราไม่ควรเสียสักเซตเลยไม่ว่าจะเจอชาติไหนก็ตามกับผลงานในประเทศไทยกับที่เวียดนามเนี่ยยังพอเข้าใจได้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับไทยเนี่ยที่เราจะกลับมาเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราก็ควรอยู่ในจุดที่เล่นแล้วมันได้เปรียบนะครับเล่นแล้วมันได้ตามที่เราต้องการเนาะเพราะไม่ฉะนั้นโอ้โหผมพูดได้เลยว่าอือหือยิ่งดูยิ่งเครียดนะครับยิ่งดูยิ่งซีเรียสมากๆเลยนะผมผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยโหดราม่าเดือดโคตรๆแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกมที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะออกมาในรูปการนี้นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังผมเองผมยังไม่เชื่อเลยนะว่าโหเราจะสู้กับเขาได้แบบ กลายเป็นว่าบอลบอลสูสีไปเลยอะนะกลายเป็นบอลแบบดูคนดูยิ่งดูยิ่งเครียดยิ่งดูยิ่งซีเรียสไปเลยนะ นะครับแล้วก็ มีหลายอย่างที่จะต้องว่ากันนะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวรอดูแต้มนะครับเดี๋ยวผมทำหลังเกมว่าสุดท้ายเนี่ยหลังเกมแต้มใคร top score ใครหนักที่สุดใครได้รางวัลอะไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับแต่ผมพูดโดยรวมว่ามาถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องมีการเปลี่ยนเยอะมากๆเลยทีเดียวขอดูคอมเมนต์แต่ละท่านหน่อยครับไม่ได้ดูวอลเล่นานเป็นขนาดนี้เลยเหรอครับโอ้โหผมเองผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับตบเบาลงไปนะเปลี่ยนโค้ชนะครับทำจังหวะตู้เย็นตีลังกาหน่อยติดลิขสิทธิ์ดีแต่ผมชอบนะชอบจังหวะตีลังกาอยู่นะครับชอบจังหวะตีลังกาอยู่นะครับจริงๆแล้วต้องขาดนะครับเป็นคนดูครับไม่ใช่ผู้เล่นเห็นว่าต้องเปลี่ยนโค้ชรายการที่แล้วแล้วนะอ่าหลายคนเห็นเหมือนกันนะ คุณจีเนซิสบอกว่าข้อแรกที่ต้องทำคือนะครับเลิกนะแล้วไม่เช่นนั้นจะไม่เป็นความจริงนะครับคุณอาริวินบอกว่าระบบการเล่นของทีมไทยล้มเหลวมากครับนะ คุณว่าตกตู้เย็นสุดยอดจริงครับแมนมากๆเลยนะครับคุณไม่ได้บอกว่าโค้ชต้องเปลี่ยนเปลี่ยนนายกนะครับนะคุณยอดบอกว่าเปลี่ยนโค้ชครับเปลี่ยนโค้ชโอลิมปิกไม่เห็นทางครับถ้าฟอร์มแบบนี้โห โอลิมปิกไม่ต้องพูดถึงเลยครับยากโคตรโคตรโคตรยากกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะเรียกว่าลากเลือดเลยก็ว่าได้ครับ อ่า โค้ชนะทีมหญิงชนะแบบนี้เหนื่อยนะครับอ่าโค้ชยะช่วงนี้บอกเลยเจอใครก็ยาก แต่ไม่คาดคิดนะว่ามันแบบมันจะออกมาขนาดนี้ผมก็ไม่ ไม่รู้ว่ามันแบบมันเป็นไปได้ยังไงแบบผมนั่งจุดนี้ผมยังเอองงอยู่เลยว่าเออมันเป็นไปได้นะ โอ้โหเกี่ยวกับเกมนี้บอกได้เลยว่าเดือดเดือดมันๆนะฮะ เออคือใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียวครับธรรมดาครับเพียงเพียงใช่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่ทำให้เราเป็นรองในวันนี้ผมพูดได้เลยนะครับเหตุผลสำคัญที่ทำให้เราเป็นรองในวันนี้ก็คือเรื่องของตู้เย็นด้วยล่ะนะครับที่มันแก่งเกินผมเป็นมันมากเกินไปนะครับ เออผู้หญิงเจอกับผู้ชายก็ยากหน่อยนะครับ เออนี่ครับทุกคนกระแสตู้เย็นหนักมากคือตู้เย็นนี่ก็ต้องต้องชัดเจนนะแล้วไม่รู้ว่าเขาจะกล้ามาไทยหรือเปล่าไง บอกกันแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะกล้ามาไทยหรือเปล่าแต่ถ้ามาเนี่ยนะโอ้โหเดือดแน่นอนนะครับถ้ามานี่ก็เดือดแบบโคตรๆแน่นอนนะฮะ นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะมาติดตามกันนะหลังเกมเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับโอ้โหตู้เย็นร้องไห้ทุกคนร้องไห้มันจะร้องไห้ทำไมครับเนี่ย เดือดมากครับ ตู้เย็นเครียดจัดเลยตอนนี้โวยวายจัดนะก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวมาติดตามแล้วกันนะครับหลังเกมว่าจะเป็นอย่างไรแต่ผมบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวเพศเท่านั้นนะครับ เออแต่อย่างที่บอกว่า เกมวันนี้มันเราเราไม่สามารถรับมือกับบิดเตียงเลยได้ได้เลยไงผมก็เลยแบบงงว่า เออมันก็แปลกเหมือนกันนะว่าทำไมเรารับมือไม่ได้เลยสักนิดเดียวนะครับนะ ก็ ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมคอมเมนต์ด้วยกันนะโอ้โหนี่คอมเมนต์ยังยับเยินยุ่ยี่อยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหลังเกมนะครับเดี๋ยวผมจะตามประเด็นให้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นมันขนาดไหนนะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่มาร่วมชมร่วมเชียร์ด้วยกันนะครับนี่คือไลฟ์เชียร์วอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับมาพูดคุยผ่านทาง Big Champ ได้เลยนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์ Big Champ แบบนี้นะครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยครับขอบคุณทุกท่านนะโอ้โหวันนี้ คนดูหลังเกมเยอะมากนะครับเพราะว่าผมคงมาดูแหละว่าว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำหลังเกมให้สรุปยาวๆครับภาพที่เกิดขึ้นให้ฟังกันแบบ รัวๆนะครับนะวันนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ย